สวัสดีครับวันนี้ปอปูเลยการสกาทีวีครับวันนี้จะมาเล่น ใน เอ็ม บี ซี วันนี้ไม่มีคำหยาบนะครับมาเล่นกันเลยนะครับมาเล่นไม่นี่อันนี้ วันที่แล้วมีคำหยาบใช่ไหมครับแต่วันนี้ไม่มีคำหยาบเนาะ เรามาอยู่ในการเอาชีวิตรอดของ เอ บี ซี แล้วกันนะ ก็ ฝากติดตามกันเยอะๆนะ มีอะไรมากหรอ มาเล่นกันเลยนะครับ นี่เราอยู่ในหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี นะมั้ง อ่า เราก็จะปักไฟทิ้งไว้นะครับปักไฟเพื่ออะไรนะครับ อ๋อเพื่อให้ความรักครับไม่ใช่หรอกครับ อ่ะเนี่ยเราอยู่ที่ที่แล้วใช่ไหมครับก่อนแรกเราก็ต้องคราฟอาวุธ อย่างนี้แล้วใช่ไหม
ไปอาบน้ำเร็ว
ก็ไม่มีแล้วไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรมากครับมาครับกันเลยผมก็ไปเล่นมานะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเลย นอกจากเอา พอจะเอาชีวิตรอดอย่างเดียวเท่านั้น มีครบปะครบเพชร ต้องขาดไอ้พวกนี้ไปด้วยเป็นการทำหมู่บ้าน เอ พี ซี ให้ อะไรนะ สยบสุขเหมือนเดิมเนาะท่านผู้ชมก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ละยี่สิบคนเลย อย่าเอาเยอะๆอะ ถ้าถึงประมาณสามสิบคนเมื่อไหร่ผมก็จะสอนโหลดนะครับ ก็จะสอนจริงๆนะ จะสอนจริงๆนะครับก็ไม่ได้พูดเล่นนะ เนาะ เอาบ้านหลังนี้แล้วกันเราจะเป็นบ้านคนจองแล้วกันคนจองของรวย รวยแล้วได้หลัง จองทำไม ดีมาก ผมก็เล่นอยู่นะครับผมก็อันนี้ก็ เล่นนิดหน่อยกัน ดูมันนี้ก็ได้อ่ะ ถ่ายมาประมาณ สองนาทีละ รอครับก่อนอะไรวะ อืม เราต้องไปขุดหินอ่ะ ผมช่วย เอ บี ซี แป๊บนึงนะครับ หาอาหารก่อน นี่ว่าไฟมันก็เกิกเลย แล้วก็ มาละกระทิเกอร์ขนาดอะไร ติดประตูนะแม่งมันติดประตูอ่ะ บ๊ายบายนะเห็นเขาปิดประตูไหมไม่เห็นผมอยู่กับ เอ็ม พี ซี เดี๋ยว ทำไมไม่เห็นอ่ะอ้าวผมไม่เห็นไง เยี่ยมมาก เยี่ยมยอด เทียมดอก แกฆ่าฉันทำไม ขอหา ไม่เห็นแกขอเลยนะ ทำไมไม่ขอ เพื่ออะไร เดี๋ยวฉันกลับมาฆ่าแกแน่เฮ้ อืม อืมมันอร่อยนะ เนี่ยนะเดี๋ยว มีไหมมันมีอาหารอะไรกินไหมเนี่ย หาแป๊บนึง เห็นแล้วครับ มีไหมจะกินข้าว หมดแล้วครับใครพูดผมเองครับหมดแล้วข้าวตอนนี้หมูมากแกนมากครับ ตรงไหน มีข้าวกินเลยเหรอ ไม่มีไม่มีโตเลยว่ะใช่เหมือนที่ข้าพูดนี่แหละ มันไม่มีโตอ่ะ มาดูบ้านหลังนี้มันมีของไหม หาของแป๊บนึงนะ ดีบ้างโอ้โหแอปเปิลหนึ่งลูกกับขนมปัง หมดแล้วเหรอ ไม่มีแล้วอ่ะครับ ก็ได้ หาป้ามีของกันนะ ได้สิไปหาเลย หาง่ายมาก บ้านมีของตรงนี้ครับตรงไหนครับ ตรงนี้ครับบ้านหลังนี้ครับ ดีมาก ขอบคุณครับ ครับ โอ้ดีมากเลย หากินไปแล้วไปตัดไม้กันเลย เฮ้ยไม่ใช่เรามาคุยไม่ใช่เหรอโอ้ยทำไมเราต้องง่าวขนาดนี้ลืมขนาด คนที่ลืมเราอะเราเป็นคนที่ลืมนะครับท่านผู้ชม ก็เจอ ลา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 เฮ้ยแกจะฆ่าฉันเหรอ ไม่มีอะไรฉันเป็นหนูหมูอ้วนๆตุดๆหนึ่งอย่าแล้วแล้วหนีหนี นี่เออเพื่อนของฉันก็ดีวะก็ดี ทำมากินแล้วเนี่ยอ่ามาหกอะไรครับก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆกินข้าวกับอะไรวะวันนี้พ่อกินข้าวกับอะไรครับ อ๋อไส้กรอกอืม ไส้กรอก ต่อไปเราก็ต้องไปตัดไม้นะครับ ถามมาก็ตัดไม้เพื่ออะไรอ๋อ เพื่อใช้ครับ โหขึ้นยากขึ้นยากมากอ่ะ พี่ยังไม่เนี่ยอย่างนี้ วะ อืออือ นี่เลย นี่ มาละ เราก็ตัดมาไปนิดนึงนะ ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ โอ้ย เออ นี่หาดู กินดีออกไป แม่ มีหอมแล้วมั้ยเนี่ย เออน่าจะมีอยู่นะมั้งครับมันโตแล้วไม่รู้มีหรือเปล่าอ่ะ ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้นะครับ ไม่มี แล้วหาคนแกะอันนึงก็จะได้เต็มนอนแล้วล่ะ ขนแกะเหรอ มีแกะไหม มาไปกันเลยกลับบ้านกัน แกะไม่มี เหลือเลย แต่นิดเดียว แกะหายากเหลือเกิน คราวนี้ มา โอ๊ยตกใจหมด เรื่องปิดจอไม่ใช่เหรอ ไฟชักเอ้ยไม่ใช่ไฟเทียนแหละ อบเสร็จ มา ผ่านมาสิบสองนาทีแล้ว เนี่ย อืม อาหารไม่เหลือเลย ร่อยเหรอ ไม่เอาเนาะถ่ายต่อ อาหารไล่หล่อแล้วอ่ะ ต้องต้องถ่ายมาหนึ่งอัน ยังไงก็ยังมี ยังมีไว้ใช้นะท่านผู้ชม แล้วก่อนที่จะปิดลากันไปนะครับก็ฝากแค่คนมากดติดตามกันเยอะๆนะจะได้กำลังใจให้ทำ part ต่อไป และวันนี้ไม่มีคำหยาบและพรุ่งนี้มีแน่นอน ก็กดกันเยอะๆนะ ก็ ขอบคุณครับ บาย กดติดตามกันเยอะๆนะครับบายบายจุ๊บๆเอ้ยไม่ใช่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับบายบาย ให้หน่อยจริงๆเอ้ยกิโลตันเฮ้ย ไปบายครับ